ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลองดูดิ Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่ The MOGUL Mahasarakham ถึงร้านแล้วเราเข้าไปข้างในกันเลย ถึงร้านแล้วเข้าไปเลย อันนี้จะเป็นเมนูของทางร้าน บรรยากาศภายในร้านค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอเมริกาโน่ยูสุ แล้วก็อเมริกาโน่เย็นค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายนอกร้านนะคะ ที่เรามองจากด้านในนะคะ อากาศดีมาก ทำเหมือนฝนตกปรอยๆนะคะ แต่ที่จริงฝนไม่ได้ตกนะคะ เราไปดูบรรยากาศด้านนอกกันค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูโซน outdoor ด้านบนกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ โซนด้านบนของเรานะคะ ก็จะมีบาร์นะคะ เอาไว้สำหรับนั่งถ่ายรูป แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันก่อนเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่เรามองจากวิวด้านบนนะคะ รอบๆนะคะ บรรยากาศดีมาก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนหอคอยกันเลย บรรยากาศดีมาก วิวดี เหมาะสำหรับถ่ายรูป ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนบาร์ไว้สำหรับนั่งชิลค่ะ สำหรับร้าน The MOGUL Mahasarakham นะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ โดยแบ่งเป็น สาม โซนดังนี้ค่ะ โซนคาเฟ่เปิด สิบโมงครึ่งถึง หกโมงเย็น โซนอาหารเปิดเที่ยงถึง สามทุ่มครึ่ง โซนบาร์เปิด ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดตามเพจ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ และสำหรับมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกหนึ่งมุมค่ะ ที่จะเป็นแนวอาร์ตอาร์ตนะคะ เท่ๆ ชิคๆ คูลๆนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะถ่ายภาพมุมนี้กันได้เลย ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ บ๊ายบาย